ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอามาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ FC ครับลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้วันที่ 25 วันพุธที่ 25 มกราคม 66 FC 500 460 ครับล่างออก 04 นะครับ เป็นจังไดน้อโศกมันกันบ่น้อ FC ครับก็รู้สึกว่ามี อาจารย์ทั้งเขาก็มีทั้งหลุดก็มีเนาะ FC เนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มพามาเบิ่ง เริ่มจากเก้ เลขวิ่งนะครับเนาะ ครับ วันที่ 25 คือเมื่อคืนนี่ครับเนาะมกราคม 66 ลาวพัฒนาเก้เลขวิ่ง 258 จับคู่ เดี๋ยวเตรียมเบิ่งก่อน บ่มีเนาะครับเนาะ FC เนาะเก้เลขวิ่งงวดนี้หลุดเลย ครับบ่มีจักตัว มี56เลขออก60ก็หลุดไปเนาะครับเนาะเก้เลขวิ่งงวดนี้หลุดครับ FC เอาธรรมดาเนาะครับเนาะก็มีเขามีหลุดธรรมดา ครับ เอาไปต่อครับ FC ไปต่อที่เซียนคนริมทาง ครับ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนวิ่งรูด1กับ2 1กับ2บ่มีเนาะครับ FC เนาะ ครับส่วนล่างวิ่งรูด3กับ4 3กับ4กับเขาเนาะครับเนาะเขาเลขวิ่งเลขรูดอยู่ของเซียนคนริมทาง ครับ4นี่เขาวิ่งเอารูดเอาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ FC เนาะ แต่ว่าจับคู่เพิ่นบ่มี0มี4 6 4 7 4 8หลัก4ครับเขาตะเลขวิ่งเนาะงวดนี้ของเซียนคนริมทาง ครับธรรมดาครับ FC เนาะมีเขาไม่หลุด เป็นเรื่องธรรมดาของหวย ลาวพัฒนา ครับจังในมื้อนี้ก็ตามกันต่ออีกเนาะ FC เนาะ ครับ เอาจังไดก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ กับเจเลขวิ่งเมื่อกี้นี่พ่อแต้มลืม ครับก็ขอบคุณหลายๆ ธรรมดาครับเลขก็มีเขามีหลุดเนาะครับ FC เนาะ ครับจังไดมื้อนี้ก็คือสิได้ <coughs> ตามกันต่ออีก วันศุกร์ที่27เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07นะครับ ปู่07เดี๋ยวเตรียมเบิ่ง L 460 60เข่านะครับ FC ของปู่07เข่าตรงๆเลย เห็นไหมครับ แต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดปู่ให้รูดไปเนาะครับเนาะ60เข่าตรงๆ นี่แหละครับพ่อแต้มได้เน้นย้ำอยู่ตลอดว่า ตัวเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาแม่นบ่ครับ แต้มเว้ามาตลอด ครับปรากฏว่าเข้า60เนาะครับเนาะ เข้า60ตรงๆ กับปู่07ส่วนล่างครับล่างนี่สุดยอดปู่เลยวิ่ง0ตัวเดียว ครับเข้าพร้อมแต่ว่าเขาเป็นตัวกลับเนาะ FC เนาะ ครับ ปู่ให้0ตัวเดียววิ่งรูด0ตัวเดียว จับคู่40เลขออก04ก็ถือว่าเข้าเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ตัวเดียวเน้นตัวถือพร้อม เนี่ย พ่อแต้มนี่เว้าอยู่ตลอดเนาะครับ FC เนาะมักตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำ นะครับ ครับปรากฏว่าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะกับปู่07เข้าทั้งบนทั้งล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ครับสุดยอดเลย ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07ครับมื้อนี้ส่งมาให้พ่อแต้มเด้อปู่ <laughs> ผ่านไปเนาะครับเนาะ ไปต่อที่ ปู่โคราชครับ FC ครับ ปู่โคราชก็สุดยอดเลยงวดนี้เนาะครับเนาะวันที่25มกราคมคือเมื่อคืนนี้ครับเนาะ บนล่างวิ่งลูด0ตัวเดียว เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ครับ FC เนาะ0นี่เห็นบ่6004วิ่งลูดเอาได้เลยนี่เห็นบ่ตัวเดียวนึง แต่ว่าจับคู่ปูเพิ่นบ่มี4นะครับเนาะมี00 01 02เรียกมันออก6004ครับจับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขวิ่งโอ้สุดยอดเลยวิ่งตัวเดียวเข้าทั้งบนทั้งล่าง ครับเอาขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราช ครับมื้อนี้ส่งไม้พ่อแต้มอีกเด้อ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเป็นจังได๋โชคมันกันบ่น้อ FC ครับไปโชคไปมันก็คอมเมนต์มาบอกเด้อ ให้พ่อแต้มดีใจนำเนี่ย FC ใด นะครับ เทื่อเข้าเทื่อหลุดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมที่เซียนพิมาย ครับเซียนพิมายงวดนี้เป็นจังไดน้อลาวพัฒนาเซียนพิมาย วิ่งลูดบนล่างมี5มี3มี1ก็ปรากฏว่าบ่มีเนาะครับเนาะ5 7 8 5โอ้ปานไหน61เนาะ FC เนาะมันออก60ผิดไปแต้มหนึ่ง ครับเอาก็บ่เป็นหยังเนาะครับ FC เนาะก็มีเข้ามีหลุด ครับ อาจารย์ก็เข้าอาจารย์ก็หลุด ธรรมดา ครับเนาะทีนี้ก็ขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนพิมายนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็อย่าลืม ถ้าได้เบิ่งคลิปพ่อแต้มอย่าลืมส่งมาให้เด้อเซียนพิมายหรือว่าอาจารย์ธวัชชัย นะครับเนาะ ครับฝากพี่ฝากน้องอีก ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย ครับ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด6กับ7ปรากฏว่าเข้า6เนาะครับ FC เนาะ เลขวิ่งเลขลูดเพิ่น เข้า6วิ่ง จับคู่โอ้เข้า60พร้อมตัว FC เนาะ เซียนหนองคายเห็นบ่ครับ ลาวพัฒนาออก460เข้าตัวเน้นเพิ่นพร้อม60ตรงๆเลยตัวนี้โอ้ สุดยอดเลยมืองวดนี้เซียนหนองคาย เซียนหนองคายรู้สึกว่างวดก่อนก็เข้าดิเนาะ FC เนาะ ครับงวดนี้ก็เข้าตัวตรงๆอีก เอาจังนี้ก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ เอามื้อนี้ตามกันต่อครับ FC 60เข้าตรงๆกับเซียนหนองคายนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม8สำนักดัง ไปต่อที่ปู07นะครับเนาะ ครับ แต่ว่าเลขติดเลขเคียงปูกับเขาคือว่าเนาะครับ FC เนาะ มันก็ โอ้เลขวิ่งเลขรูดปูเข้าตัว61เข้า6เนาะครับเนาะ ครับ6นี่ก็ถือว่าเขาจับคู่โอ้61ปูเน้นตัวให้61ดาด เลขออก60เป็นยังไงครับ FC นี่เป็นจังซี่นี่ พ่อแต้มบ่เข้าใจในเลข4ตัวนี้มันถูกบ่นี่4061ออกตัวใดบัดนี้ 04 60 โอ้ เกือบเข้าสามสี่ตัวของปู่เด้ครับ 0461 บ่ครับ อันนี้ก็ตัดเลนก็ถือว่าเข้านี่นะครับเนาะ FC เนาะ 061 โอ้ เกือบเข้าแตกสี่ตัวของปู่เนาะครับเนาะ ครับ เอา จังนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา แต่ว่าเลขติดเพิ่นก็เข้าอยู่ดอกนี่ 06 นี่ครับ เลขติดปู่ก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะ ครับ จังใดมื้อนี้ก็ตามกันต่ออีก ครับ FC เอา ต่อที่ของพ่อแต้มครับ FC บาดนี้ สุดท้ายท้ายสุดของพ่อแต้มเองเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 เข้าตรง 6 เนาะครับ FC เนาะ 6 เข้าบน จับคู่ จับคู่กับเข้าเนาะครับ FC เนาะ 60 ครับ 60 ตรงๆ ล่างกับเข้าครับ FC ครับ ล่าง 04 เลขออก 04 พ่อแต้มให้ 40 เป็นตัวกลับครับ แต่ว่าคันกลับตัวได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ FC เนาะ ครับ อันนี้ของพ่อแต้มเองครับ เอา ไปโชคไปมันก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ FC ไปบ่โชคบ่มันก็เฮาวันศุกร์ที่ 27 ตามกันต่อเนาะ FC เนาะ ครับ ไปโชคไปมันก็ดีใจนำกับลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับ เอาที่กล่าวมานี่ เจ็ดแปดอาจารย์ แปดสำนักดัง ขอกราบขอบพระคุณทุกสำนักเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับ มื้อนี้คือสิได้ส่งมาให้อีกเนาะครับเนาะ แต่ละอาจารย์ ครับ ฝากพี่ฝากน้องอีกวันศุกร์ที่ 27 ต่อกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับ เอา จังใดมื้อนี้ก็ตามกันต่ออีกกับลาวพัฒนานะครับเนาะ ออกวันศุกร์ที่ 27 มกราคม 66 ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม